สวัสดีคนวันอังคารค่ะ วันอังคารดวงรายสัปดาห์ 16-23 ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบนะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย สัปดาห์นี้ มันจะมีอะไรฟลุกๆจ้าเอ๋เซอร์ไพรส์ข่าวดี ได้เงินมาแบบฟลุกๆเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบฟลุกๆพบรักโดยบังเอิญ เพราะฉะนั้นเรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้เงินทองโชคลาภการงาน แต่สิ่งสำคัญคือไพ่การงานสัญลักษณ์ของไพ่10ไม้เท้า 10ไม้เท้าคือภาระความรับผิดชอบสูง เหนื่อย หนักหักโหม ทำเยอะ ปริมาณงานเยอะ บางคนคนอื่นเขาหยุดไปเที่ยวสงกรานต์ ตัวเราเองยังต้องทำงานหนัก บางคนสงกรานต์เที่ยวเสร็จแล้วกลับมาภาระความรับผิดชอบรออยู่งานเต็มไปหมดเลยนะ จัดลำดับความสำคัญดีๆ คนเราเครียดเกินไปก็ไม่ดี อะไรที่มันจำเป็นต้องทำ จัดลำดับความสำคัญให้ดี ทุกอย่างมีเวลา ทุกอย่างควรต้องจัดตารางเวลาชีวิต อะไรให้คนอื่นรับผิดชอบ ให้คนอื่นแบ่งเบาเราบ้าง ให้คนอื่นช่วยบ้าง ถ้าทำตัวเป็นนางแบกวงเล็บภาระทุกอย่างก็จะกองอยู่ที่เรา อันนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานนะ มันอาจจะหมายถึงภาระความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหนี้สิน งานบ้านงานเรือนต่างๆที่เราต้องแบกรับ เพราะฉะนั้นแบ่งให้คนอื่นบ้าง ดวงวันอังคารน่ะมันเป็นดวงเหนื่อย ดาวหมายเลข3 ดาวอังคารคือสัญลักษณ์ของนักรบ มันจะไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆ ต้องสู้ต้องบุกบ่าฝ่าฟัน แต่สัปดาห์นี้จะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆ จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบฟลุกๆ จะมีข่าวดีเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและการเดินทาง ใครรอคอยคำสั่งย้าย ใครอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย ใครอยากไปเมืองนอก ใครอยากเดินทางมีโอกาสได้เดินทาง ใครที่มีปัญหาหนักอกอยู่ตอนนี้คิดว่าแก้ไม่ได้แน่ๆ คิดว่าต้องตายแน่ๆ ปัญหาทุกอย่างอยู่ดีๆก็มีตัวช่วยอยู่ดีๆก็มีทางออก เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงสัปดาห์นี้ดี แต่เราไม่แบกนะคะ ความรักก็เหมือนกันแบกความเครียด แบกความกดดัน หรือบางคนบ้าการบ้างานอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข อย่าจริงจัง กับชีวิตมากไป คุณกดดันแฟนคุณก็กดดันด้วย คุณไม่มีความสุข คนอยู่ด้วยก็อึดอัดพากันไปกินไปเที่ยวสนุกสนานลันลาหาความสุขนิดนึง ฮันนีมูนหน่อยเที่ยวหน่อยปาร์ตี้หน่อยนะคะ สำหรับคนโสด คนโสด คนเก่าๆกลับมาตายรังเหมือนมันไปไหนไม่รอดนะแต่สิ่งสำคัญอาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าคนคนนั้นมันไม่มีความรับผิดชอบ คุณก็จะเสียเวลากลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่ไร้ความรับผิดชอบนะ ส่วนเรื่องของคนโสดโสดสนิท ไพ่เด็ก เด็กเจ้าสำราญหาความสุขหาความสำราญใส่ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวว่าจะอภัพรักใช้ชีวิตให้คุ้มใช้ชีวิตให้เต็มที่ถ้าไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิกวุ่นวายอยู่คนเดียวสบายใจกว่าเรื่องของการเสริมดวงเสริมดวงช่วงนี้อาจารย์แนะนำเป็น3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจาย3พระอรหันต์เนี่ยครบครอบจักรวาลนะ239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางใครอยากมีโชคมีลาภบูชาพระศิวลีใครอยากอยู่ดีกินดีบูชาพระสังกัจจายใครอยากรวยอยากประสบความสำเร็จชีวิตอุปสรรคปัญหาเยอะ พระอุปคุตช่วยได้นะ3พระอรหันต์1ตลับรับไป3องค์239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางช่วงนี้เซนแม่นลางสังหรณ์แม่นทำไมถึงให้บูชาพระศิวลีทำไมให้บูชา3พระอรหันต์เพราะว่าช่วงนี้เก็บเงินไม่อยู่นะ ใครยังไม่มีปู่พญานาคอยากได้ไว้บูชาก็ได้เหมือนกันนะเก็บเงินอยู่แน่นอนอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าไม่รวยแต่ก็มีกินไม่มีวันหมด3ชิ้น399ถุงกำมะหยี่หน้าเกี้ยวนะองค์พญานาคแล้วก็3พระอรหันต์น่ะ3อย่างเนี้ย399ลดราคาโปรโมชั่นจุกๆเซนแม่นลางสังหรณ์แม่นโชคลาภจากการเดินทางเลขทะเบียนรถให้โชคให้ลาภรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางรายจ่ายเกี่ยวกับความ enjoy entertain นะเลขเด่นเลขมงคล106ที่เหลือเชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองได้สัปดาห์นี้ปล่อยใจให้สบายอย่ากดดันมากทุกอย่างจะคลี่คลายปัญหาจะจบสิ่งที่คิดว่าไม่ได้จะได้อะไรที่เหมือนจะสิ้นหวังหมดกำลังใจอยู่ดีๆก็สำเร็จอยู่ดีๆก็ได้มาเหมือนมีปาฏิหาริย์ไปปล่อยปลาเสริมดวงนะ ปล่อยปลาเท่าจำนวนอายุก็ได้นะไม่ต้องปล่อยปลาใหญ่อะไรขนาดนั้นปลาเล็กๆก็ได้ปล่อยปลาเท่าจำนวนอายุสุขภาพระมัดระวังออฟฟิศซินโดรมปวดบ่าไหล่หลังนะอย่างอื่นไม่มีอะไรใครอยากได้สามพระอรหันต์อยากได้พญานาคก็ทักมาใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะสวัสดีค่ะ